สวัสดีครับ ผมนายธนบดี ไกรศิลป์ ศึกษาอยู่ระดับปริญญาตรีปีที่ 1 คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม สาขาวิศวกรรมแมคคาทรอนิกส์เทียบปูน วันนี้จะมาท่องบทกลอนสุภาพ เรื่องการรณรงค์การอนุรักษ์พลังงานผ่านผลงานบำรุงศิลปกรรม กำหนด vision ให้ชัดเจนและล้ำหน้า พลังงาน agenda ของยุคใหม่ Corporate ต้องขับเคลื่อนด้วยหัวใจ สร้าง Impact ให้สังคมได้เห็นจริง Efficiency คือ Priority ที่เราเน้น ทุกชิ้นส่วนต้อง Optimize ให้ได้ผล IoT และ AI เข้าช่วยคน การ Process ที่ซับซ้อนลดทันที ทรัพยากรมีจำกัดต้องจัดการ ลดการผลาญ Wastage ให้เป็นศูนย์ Recycle และ Reuse ให้เพิ่มพูน จะไม่สูญเสียเวลาการลงทุน Mindset ต้องเปลี่ยนก่อนเริ่มทำ Behavior นำการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ Communicate อย่าง Proactive ตลอดไป ทุกคนใส่ใจใน Mission We ข้าม Target สู่ Global Leadership ด้วย Partnership เราไม่หยุดอยู่กับที่ ขับเคลื่อนด้วย Innovation เต็มศักดิ์ศรี สร้าง Victory ให้ชาติไทยได้ภาคภูมิ ขอบคุณครับ